ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุดินนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้เท่ากับว่าด้านการงานของคุณนั้นกำลังจะปรากฏในลักษณะของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเรียกได้ว่านะครับคุณเองจะเริ่มเห็นโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นคุณเองจะสามารถได้รับในเรื่องราวของสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตด้านการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าวิถีชีวิตของคุณนั้นกำลังพบเจอเกี่ยวกับความก้าวหน้าที่ปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับธุรกิจหรือเกี่ยวกับการงานกันเกิดขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่าใครเฝ้ารอเกี่ยวกับการงานที่ต้องการความคืบหน้าต้องการการเติบโตหรือต้องการความสำเร็จแล้วแล้วก็องค์ประกอบไพ่ใบนี้สื่อถึงลักษณะของการที่เรียกว่ากำลังวิ่งเข้าหาเกิดขึ้นแล้วนั่นเองราชรถกำลังมาเกยคุณแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวโอกาสดีๆกำลังปรากฏขึ้นมา และสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นใหม่นะครับถือว่าโดดเด่นมากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะปรากฏขึ้นมาหรือใครต้องการสมัครงานใหม่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวที่คุณจะสามารถได้รับงานที่ดีกันปรากฏขึ้นและนอกจากนั้นนะครับใครคาดหวังตำแหน่งใครคาดหวังการเติบโตคุณก็จะมีโอกาสที่ดีที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นด้านการงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่คุณจะสามารถเติบโตขึ้นมีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นมาทำให้คุณเองนะครับมีความสุขความบริบูรณ์เกี่ยวกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าด้านการเงินของคุณในเดือนนี้นั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะยังมีความตึงเครียดอยู่มีเรื่องราวของความกังวลใจอยู่ยังเอาทิศทางของการที่เรียกว่าเงินต่างๆที่เข้ามาหรือรอคอยอยู่ยังไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในลักษณะของการเฝ้ารอเกิดขึ้นอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นเกี่ยวกับในลักษณะของการเงินที่คุณวางแผนอยู่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณเองในสถานการณ์ที่ตึงเครียดคุณก็ยังสามารถเจอกับทางออกได้เจอกับทางไปต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณติดขัดในเรื่องของการเงินแล้วล่ะก็ สุดท้ายคุณก็จะสามารถมีไอเดียในการแก้ไขปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้นั่นเองจนในที่สุดแล้วก็จะมีตัวช่วยกันเกิดขึ้นทำให้คุณเองนะครับสามารถรอดพ้นจากปัญหาต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการที่คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยพึงพอใจเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการตึงเครียดด้านการเงินเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันเป็นลักษณะของการได้รับความช่วยเหลือหรือตัวของคุณเองก็สามารถหาทางออกหรือทางไปต่อให้จนได้ทำให้คุณเองสามารถคลี่คลายแล้วก็แก้ปัญหาด้านการเงินเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองฉะนั้นต่อให้นะครับการเงินของคุณในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถคลี่คลายแล้วก็แก้ปัญหาเกิดขึ้นได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นั้นสื่อถึงในลักษณะของความรักที่ยังจืดชืดจืดจางอยู่เพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าตัวของคุณเองช่วงเวลานี้ดูแล้วยังมีความตึงเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆด้านความรักอยู่ความความรักของคุณนั้นยังไม่ได้สมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังแห้งเหี่ยวกันต่อไปนะครับเพราะสถานการณ์ไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของเส้นทางของคุณนั้นยังไม่ใช่โอกาสของคุณนั่นเองครับความรักที่กำลังเข้ามายังไม่ใช่จังหวะที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องโสดกันต่อไปหรือยังต้องเฝ้ารอเกิดขึ้นอยู่นั่นเองครับแต่อย่างน้อยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าก็กำลังจะมีสิ่งดีๆกันเกิดขึ้นเรียกได้ว่าอย่างน้อยๆนะครับถึงแม้ว่าคุณเองนะครับยังไม่ใช่จังหวะของคุณในเรื่องของความรักก็จริงแต่คนโสดเองก็ยังมีคนที่เข้ามาชอบพอคุณอยู่ป้วนเปี้ยนกับคุณอยู่เช่นเดียวกันถือว่าคุณเองก็ยังมีเสน่ห์อยู่นั่นเองครับถึงแม้ว่ายังไม่ถูกใจนะครับกับใครที่คุณรู้สึกว่าเข้ามาหาคุณก็ตามส่วนในเรื่องราวของการที่เรียกว่าความรักของคนโดยทั่วไปนะครับหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับคำพูดคำจาหรือช่วงเวลานี้นะครับก็อาจจะสงบปากสงบกำเข้าไว้เพราะปัญหาต่างๆอาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะสุดท้ายไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในลักษณะของการแก้ปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต่อให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการกินแหนงแคงใจการการทะเลาะเบาะแว้งจนรู้สึกจืดชืดจืดจางเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้แต่สุดท้ายองค์ประกอบไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นลักษณะของไพ่ที่แก้ปัญหาได้ดีอยู่นั่นเองสุดท้ายก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าความรักของคุณนั้นจะติดปัญหาหรือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะคุณเองก็เอาอยู่นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีกันย์และก็รวมถึงชาวราศีพฤษภนั่นเองก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้พฤษภาคมของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่อาจจะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ลุ้นได้เกี่ยวกับในเรื่องธุรกิจการงานของคุณที่จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆของคุณก็ยังมีอยู่ครับอย่างน้อยๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณก็ยังมีลู่ทางโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้คุณเองเกิดขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ทางโอกาสใหม่ๆเข้ามาและคุณเริ่มตั้งหลักตั้งตัวได้เดี๋ยวเรื่องการเงินของคุณก็จะดีขึ้นเองสำหรับในเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้การเงินก็เลยอาจจะยังดูตึงๆมือนิดนึงแต่อย่างน้อยๆก็ยังผ่านไปได้อยู่ส่วนในเรื่องของความรักก็อาจจะดูจืดจางหน่อยแต่อย่างน้อยๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ